นิทานคลังปัญญาตอนที่1ในเคราะห์มีโชค ในโชคมีเคราะห์ ณ แคว้นซงมี ชายผู้หนึ่งเป็นผู้ที่ใฝ่ในเมตตาธรรม ยึดมั่นในคุณธรรม อีกทั้งลูกหลานทั้งสามรุ่นต่างดำเนินคุณธรรมความดีงามเช่นนี้สืบทอดกันมา อยู่มาวันหนึ่ง เรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น แม่วัวสีดำในบ้านของเขา ตกลูก เป็นลูกวัวสีขาวโดยไม่ทราบสาเหตุ เขาจึงได้เรียนถามท่านขงจื๊อว่า เรื่องที่เกิดขึ้นนี้เป็นเพราะเหตุอันใด ท่านขงจื๊ออธิบายกับเขาว่านี่เป็นนิมิตหมายอันดี ให้นำลูกวัวน้อยตัวนี้ถวายต่อฟ้าดิน เวลาผ่านไป1 ปีรวดเร็วอย่างไม่คาดคิด ชายเจ้าของบ้านท่านนี้เกิดตาบอดกระทันหันโดยไม่ทราบสาเหตุ เวลาผ่านไปอีกไม่นาน แม่วัวก็ได้ตกลูกวัวสีขาวอีกตัวหนึ่ง ฝ่ายบิดาที่เป็นเจ้าบ้านจึงให้ลูกชายไปเรียนถามท่านขงจื๊ออีกครั้ง ขณะนั้นเองลูกชายของเขา ก็พูดไปอย่างไม่เห็นด้วยว่าครั้งที่แล้ว ที่ท่านพ่อ ไปเรียนถามท่านขงจื๊อทำให้ตาของท่านตาบอดโดยไม่ทราบสาเหตุ ทำไมครั้งนี้ยังต้องไปถามท่านขงจื๊ออีกเล่า ฝ่ายบิดาตอบว่า อันคำพูดของอริยชนนั้น ในเบื้องต้นฟังดูเหมือนจะผิด แต่สุดท้ายแล้วกลับถูกต้อง นับประสาอะไรกับเรื่องโชคเคราะห์ อย่างไร ก็ตามเจ้าจงไปเรียนถามท่านขงจื๊อเช่นเคยเถิด ครั้งแล้ว ลูกชายจึงได้เรียนถามท่านขงจื๊อตามที่บิดาต้องการ เมื่อพบกับท่านขงจื๊อแล้วท่านจึงกล่าวตอบว่า นี่เป็นนิมิตหมายที่ดียิ่ง อีกทั้งยังกำชับเขาให้นำลูกวัวสีขาว ตัวนี้ถวายฟ้าดินเช่นเดิม เมื่อชายหนุ่มกลับถึงบ้านแล้วบอกกล่าวกับบิดารับทราบ บิดากลับบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้นั้นให้ทำตามที่ท่านขงจื๊อชี้แนะ เวลาปีผ่านไปได้ประมาณ1 ปี ลูกชายกลับตาบอดโดยไม่ทราบสาเหตุอีกเช่นกัน เวลาผ่านไปอีกไม่นาน กองทหารแคว้นฉูบุกโจมตีและโอบล้อมแคว้นชงไว้ได้ ประชาชนและทหารในเมืองขาดแคลนเสบียงอาหาร นานวันเข้าเมื่ออาหารหมดกองทัพแคว้นชงจับเด็กๆมากินเป็นอาหาร เมื่อกิ่งไม้ที่ทำเป็นเชื้อเพลิงหมดก็เอากระดูกมนุษย์มาทำเป็นเชื้อเพลิงแทน ชายฉกรรจ์ทั้งหมดในแคว้นชงต่างถูกเกณฑ์ไปทำสงคราม และส่วนใหญ่ล้วนเสียชีวิตในสนามรบ มีเพียงพ่อลูกคู่นี้ที่โชคดีรอดตายมาได้ นั้นเป็นเพราะพวกเขาเป็นผู้พิการตาบอด จนกระทั่งสงครามสงบลง สายตาของสองพ่อลูกคู่นี้ก็หาย มองเห็นเป็นปกติได้ดังเดิม บทวิเคราะห์ ท่านเหล่าจื้อกล่าวว่า ในท่ามกลางเคราะห์ภัยอาจมีความโชคดีแฝงอยู่ แต่ท่ามกลางความโชคดีอาจมีเคราะห์ภัยแฝงอยู่เช่นกัน อันเคราะห์ภัยนั้นคนทั่วไปล้วนหวาดกลัว แต่ในท่ามกลางเคราะห์ภัยอันมีความโชควาสนาที่กำลังจะมาถึง ส่วนสิ่งที่เรียกว่าโชควาสนานั้น คนทั่วไปมักมีความยินดีปรีดา แต่ก็มิใช่ว่าเคราะห์ภัยจะไม่สามารถมาถึงตัวได้เช่นกัน วัฏฏะของโชคเคราะห์ย่อมมีทั้งผลได้ผลเสีย ใครเล่าจะรู้ได้ว่าแท้จริงแล้วจะเป็นเช่นไร ดังนั้นเมื่อยังไม่ปิดฝาโลงก็มิอาจสรุปได้ ในวิถีทางแห่งการปฏิบัติธรรม เคราะห์ภัยกับความสูญเสีย โชควาสนากับการได้รับ ควรคิดว่าเป็นเรื่องของการทดสอบเราอย่างหนึ่งนั่นเอง พระอาจารย์จี้กงเมตตาว่า ผู้คนทั่วไปมีชีวิตอยู่กับวาสนาที่ติดตัวมา กลับไม่รู้คุณค่าในวาสนาตนที่อยู่รอบกาย ไม่พอใจกับสภาพที่เป็นอยู่ ที่สำคัญต้องรู้ว่าชีวิตคนเหล่านั้น หากไม่ผ่านเขาที่สูงชันอันตราย หากไม่ผ่านมรสุมที่โหมกระหน่ำ ก็ไม่สามารถสัมผัสรับรู้ถึงความราบเรียบแห่งบุญวาสนา หากไม่ได้เผชิญกับความหนาวเหน็บและหิวโหย ก็จะไม่รู้ถึงโชควาสนาอันสงบสุข ไม่พบเจอโรคร้ายรุมเร้า ไม่ได้พบเจอกับความทุกข์ยากลำบาก จะไม่รู้ถึงวาสนาที่มีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่พบเจอความทุกข์ยากแสนเข็ญ ไม่เคยพลัดถิ่นละเหเร่ร่อน ก็ไม่รู้ถึงโชควาสนาอันสันติสุข ดังคำโบราณกล่าวว่า การรู้จักพอเพียงทำให้จิตใจเป็นสุขได้เสมอ ผู้ที่สามารถอดทนละวาง ได้จิตใจตนก็จะสงบสุขเสมอ ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันตอนที่ 2 กันนะครับผมก็หวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ